สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวัยรุ่นนะอ้าววันนี้มาพบกับน้าหนวดกับคลิป โมเต็มนะครับอาบูกราเซียโปรแม็กซีนะโมเต็มสไตล์น้าหนวดนะอ่ะไปแบบรวดเร็วแต่ละเอียดนะครับวันนี้รวดเร็วแต่ละเอียดนะครับโมเต็มมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวจัดใส่ไปเลยนะครับแบริ่งนะครับนี่ลูกปืนแต่งซิ่งนะครับลูกปืนอ่าอะไรว่าลูกปืนเซรามิกนะครับสามตลับเลยเดี๋ยวเราจะใส่นะครับตรงด้านฝาหน่วงแม่เหล็กนะครับคอน spool แล้วก็ที่ตัว spool นั่นเองนะครับแล้วก็นี่โม spool ด้วยใส่ spool ซิ่งเข้าไปอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะถอดไอ้นี่ออกนะถอดแบริ่งของที่มันที่มันแถมมาเนี่ยออกไปนะครับเราไม่เอาเราจะใส่ spool ซิ่งเข้าไปนั่นเอ้ยไม่ใช่เราจะใส่แบริ่งแต่งแบริ่งแบบซิ่งเข้าไปลูกปืนซิ่งนั่นเองนะครับอ่าแบริ่งนะน้าหนวดสั่งมาจากร้านนี้นะครับราชาฟิชชิ่งนะครับลูกละเท่าไหร่วะเก้าสิบห้าบาทมั้งนะแบริ่งลูกละเก้าสิบห้าบาทก็ถือว่าโอเคนะถือว่าแบบแบริ่งก็เป็นลูกปืนซิ่งเลยเดี๋ยว หมุนให้ดู ตีนปะ นี่มันยังหมุนอยู่นะเนี่ย เนี่ย เนี่ยยังหมุนอยู่นะเออ โอ้โหแบบลื่นอ่ะลื่นๆเลยอ่ะนะอ้าวไปเดี๋ยวไปดูซิ แล้วก็มีตัวถอดสลัก อ่าสลักแกน spool ด้วยตัวนี้นะครับน้าหนวดซื้อมาเลยนะครับเพื่อที่จะทำได้อย่างถูกวิธีนะเอาเบื้องต้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าพื้นฐานของ อาบู Pro Max สี่ ของน้าหนวดนี่เป็นยังไงตอนนี้ปรับ spool แบบคอนแบบ ก็แก๊กแล้วนะนี่นะแบบ spool คลายออกเลยนะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ไปที่มิลแล้วนะครับลองดูซิว่าของเดิมมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยของเดิมก็ลื่นนะเนี่ยของเดิมก็ลื่นดีอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนึงอะนะก็อาบูก็ขึ้นชื่อเรื่องของอความลื่นไหลแล้วก็การคุมฟู่ได้เป็นอย่างดีนะหนวดชอบนะชอบมากๆที่ใช้เป็นประจำเลยนะครับสำหรับอาบูกาเซียโปรแม็กสี่ตัวนี้เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับเริ่มจากอะไรก่อนดีนะครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับอ่ะองค์ประกอบอื่นๆออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะจัดการ spool ก่อนดีกว่านะครับ spool แต่งเอ้ย spool แต่งซิ่งที่ให้มานะครับเราจะจัดการถอดสลัก spool ก่อนนะครับสลัก spool ตัวเนี้ยเดี๋ยวนะน้าหนวดดูก่อน ซ้ายขวามันเท่ากันหรือเปล่าวะเออเราต้องวัดดูก่อนนะว่าซ้ายขวามันเท่ากันหรือว่าจะได้ถอดถูกนะครับด้านนี้มัน หนึ่งจุดหนึ่ง จุดเท่าไหร่วะ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับสลักมันเท่าไหร่นะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า เช่นกันแสดงว่าเท่ากัน สามารถถอดออกด้านไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวน้าหนวดจะลองดันดู ดันจากด้านนี้ออกไปแล้วกันนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะ เห็นเขาบอกนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอะสิอ้าวต้องลองดู นะครับ ต้องค่อยๆดูนะครับ ตัวนี้มันอยู่ในร่องอ่าโอเค ใช่นะครับ ค่อยๆดันไปนะครับ ตั้งให้มันเป็นแกน ให้มันขนานกันนะนะอ้าว เดี๋ยวนะ ค่อยๆดันออกไป คลิปนี้เนี่ยมันจะช้าตรงนี้นิดเดียวเองนะครับ น้าหนวดจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะอ่ะ ดันออกไปนะครับ เนี่ยนะ ก็ดันออกไปเสร็จ ปั๊บพอมันสุดนะครับ ถอยออกมานะอย่าไปฝืนนะ อ่าพอมันสุดแล้วเปลี่ยนด้านนะครับ อันนี้คือหลักการใช้งานที่ถูกเลยนะ น้าหนวดสอนวิธีการใช้ตัวถอดสลักไปด้วยนะครับ ด้านนี้มันจะมีเดือยเล็กเห็นไหมครับนี่ นะครับ ใส่เข้าไปแทน เพราะตอนนี้มันสุดแล้วอ่าเดี๋ยวให้ดูอ่ะมันออกไม่ได้เออออกได้นี่เห็นไหม มันดันมาสุดแล้ว นะครับไอ้ด้านนี้ที่เราใช้ดันเนี่ยมันดันไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ ต่อไปเราจะต้องใช้เดือยเนี่ยแทงออกแล้วนะครับอ่ะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ได้ป่ะเนาะเอาเอาเอา ได้สิเออนี่นะแล้วก็ใส่ตัวสลักดันตัวนี้เข้าไปนะครับ ตั้งให้ตรงนะ ตั้งให้ได้ศูนย์มัน นะครับอ่ะดูน้าหนวดก็เล็งจากกล้องเหมือนกันนะ ค่อยๆเล็งไปนะครับ เดี๋ยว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 เอออ่ะ ค่อยๆขันไปนะ ระวังมันระวังมันหักนะ เพราะว่า มีหลายคนใน YouTube นะนะหลายๆคนก็บอกเหมือนกัน ต้องใจเย็นๆนะครับ มันจะงอได้นะครับ ตัวเนี้ย อ่า โอเค นี้ออกได้อย่างถูกต้องนะครับ ดันเข้าไป ดันเข้าไป เห็นไหมครับ สลักค่อยๆไหลออกมาแล้วนะ นี่ อ่า สลักออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ละเอียดหน่อยนะ แต่ก็เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ทำเป็นนั่นเอง นะครับ อ่า ตัวนี้คลายออกมาก่อนนะครับ เอาวางไว้นะครับ สลักอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่งไปยุ่งมันปล่อยไว้ก่อน นะ เอาเบื้องต้นนี่ spool เอ้ยไม่ใช่เออ spool นั่นแหละ แต่ว่าแบริ่งอ่าแบริ่งที่ spool นะ ของตัว ABU PRO MAX4 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตัวของจริงมันหรือว่าตัว spool แต่งก็จะเหมือนกันนะครับ diameter นอกนะครับ สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ diameter ในนะครับ diameter ในอยู่ที่รูในนะครับ อยู่ที่ห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความหนานะครับ ความหนาอยู่ที่สี่มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ก็หลายๆคนถามว่าไอ้ตัวที่น้าหนวดเอามาวัดเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวน้าหนวดจะมาสอนวิธีใช้จริง มันชื่อว่า Vernier Caliper นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใช้และวิธีการอ่านค่ามันอีกทีหนึ่งนะครับ ดูแบริ่งที่เขาให้มา นี่ เอ็น เอ็ม บี ของดีนะไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะครับของดีเลยนะครับ เอ็น เอ็ม บี นี่ก็คือบริษัทมินิแบร์นะครับมินิแบร์เนี่ยเป็นบริษัทญี่ปุ่นที่ผลิตนะครับแบริ่งโดยเฉพาะเลยนะครับนี่นะครับ เอ็น เอ็ม บี ตัวนี้เก็บไว้นะอย่าไปทิ้งนะครับเก็บไว้มันใช้งานได้นะครับอ่ะเก็บไว้ก่อนใส่ spool แต่งซิ่งเราเข้าไป มันจะพอดีเป๊ะเลยเอาดูความลื่นอะ ยอดอะดูอะ ลื่นไหลอะอ้าวต่อไปใส่สลักครับผมนะครับสลักเทออกมาก่อนนี่ นะแล้วเราก็ใส่ไปที่รูมันนะครับ แบบเดิมนี่แหละนะครับสลักมันเท่ากันนะครับซ้ายขวามันเท่ากัน ปั๊บประมาณนี้นะแล้วก็ให้เราเนี่ย นี่ครอบเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าครอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตอนที่เข้านะครับให้เอาด้านนี้เข้าเหมือนเดิมนี่ด้านนี้ด้านที่เป็นตันๆนะครับ เข้าไปดันเข้าไปดันสลักเข้าไป นะครับตั้งให้มันตรงนะ ตั้งให้มันตรงกับแกนนั้นหนวดเลงกับไอ้นี่ด้วย หรืออาจจะงงๆสักหน่อยนะครับ แต่ก็จะพยายามให้มันตรงที่สุดนะครับอ่า จะพยายามถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นภาพมากที่สุด นะ อ่ะค่อยๆดันเข้าไป นะครับขันมันเข้าไปขันมันเข้าไปนะครับ ขันมันเข้าไปอืมนี่แหละนะครับใจเย็นๆนะขั้นตอนนี้นะเพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดอ่อนกับตัวสินตัวเขาเรียกตัวอุปกรณ์นะครับมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้เห็นไหมเริ่มโผล่มาด้านนี้แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เล็งก่อนนะ เออลองดูก่อนว่ามันเท่ากันหรือยังนะครับ แล้วก็ดึงออกมา ดูซิเท่าไหม ข้างไหนมากกว่ากัน อ้าวข้างซ้ายมากกว่าแล้ว <laughs> เดี๋ยว คืนข้างซ้ายไอ้คืนคืนไปนิดนึงนะครับเอาดันใหม่ ดันไปใหม่ดันไปใหม่นะ ปั๊บอ่ะพอนะครับสักหนึ่งเกลียวสองเกลียวพอละ นะครับอ่ะเป็นยังไง โอเคนะ ใช้ได้นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ สปูลแต่งซิ่งเราเข้าไปเรียบร้อยแล้วดู โอ้โหสุดยอดนะอ่ะไปต่อไปนะครับนี่ spool ซิ่งเราพร้อมแล้วนะครับอ่าต่อไปเดี๋ยวเอา spool ซิ่งหลบไปก่อนนะขั้นตอนต่อไปนี่เลยเดี๋ยวเรามาถอดอาบูกาเซียของเรานะครับด้านฝาหน่วงแม่เหล็กก่อนเลยนะครับวิธีถอดนะก็นี่เล็บนะครับด้านซ้ายนะครับเกี่ยวเข้าไปดันขึ้นปั๊บ ดึงออกมาง่ายๆแค่นี้นะครับอ่า ตัวนี้ถือว่าสำเร็จแล้วนะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ spool ของมันนะครับเป็นแบริ่งปกตินะครับ นี่แหละนะครับแบริ่งของมันนะครับเนี่ยจะบอกให้น้าหนวดเคยถอดมันนะโดยใช้คีมบีบนะครับ ไม่ดีนะถือว่าผิดผิดวิธีนะครับ spool เกือบเสียเกือบเสียย้ำว่าเกือบเสียแต่ไม่ได้เสียนะครับใช้งานได้อยู่ปกตินั่นแหละนะครับจริงๆแล้วควรมีตัวอุปกรณ์ถอดสลักของแกน spool ตัวนี้ด้วยนะครับอ่ะตัวนี้วางไว้ก่อนถือว่าเราได้อุปกรณ์ครบหนึ่งชิ้นแล้วนะครับอ่ะไปนะ ต่อไปเป็นตัวเดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นตัวฝาหน่วงด้านปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมีอุปกรณ์นิดนึงนะครับ อุปกรณ์ ที่จะต้องเอาตัวล็อกล็อกสลักเขาเรียกล็อกอะไรล็อกล็อกร่องแบริ่งออก ตัวเนี้ยเห็นไหมสปริงตัวเนี้ยน้าหนวดทำหายไปแล้วนะ ตัวนี้น้าหนวด modify เอานะเนี่ยสปริงตัวเนี้ยนะครับ อ่าตรงนี้มีแบริ่งอยู่หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวน้าหนวดจะถอดออกมานะเอา ถอดออกมาเลย จับดีๆนะ เวลาของจริงอะจับดีๆอ่ะน้าหนวดจะบอกนะ ตัวเนี้ยน้าหนวดทำหายไปแล้ว อันนี้คือ modify ขึ้นมาเองโดยใช้ลวดสแตนเลสที่ใช้ทำกบยางนั่นแหละ modify ขึ้นมาตามขนาดแค่นั้นเองนะครับ แต่มันก็ล็อกได้นะครับอ่ะตัวนี้พอออกมาแบบนี้แล้วนะครับเคาะออกมาเลย อ่ะหลุดออกมาเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูก่อนนะครับ แบริ่งของตัวด้านฝาหน่วงแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้นะ ก็ขนาดนะครับ diameter นอกนะครับอ่าดูนะครับ diameter นอก สิบมิลลิเมตรนะครับ นี่ก็คือหนึ่งเซนนั่นเอง เราคุยกันเป็นเรื่องของมิลลิเมตรนะครับสำหรับแบริ่งนะอ้าว diameter ในนะครับ diameter ในนะครับ diameter ในอยู่ที่ สามมิลลิเมตรนั่นเองนะครับอ่าคราวนี้ความหนานะครับ ความหนาของแบริ่งนะครับ อยู่ที่สี่มิลลิเมตรนะนะอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวน้าหนวดจะเทียบให้ดูนะครับกับแบริ่งที่น้าหนวดซื้อมานี่นะครับแบริ่งแต่งซิ่งนะครับลูกปืนซิ่งนะครับสิบมิลลิเมตรเช่นกันนะครับรูในอ่ารูใน สามมิลลิเมตรนะครับความหนา นะครับ สี่มิลลิเมตรนั่นเองนะอ่ะเอาต่อไปใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ใส่บล็อกเข้าไป นะครับลงรูพอดีนะ เอาแล้วก็ใส่ตัว สลักล็อกแบริ่งเข้าไปนะครับตัวนี้ถามว่าใส่ยากไหม ก็มันเป็นไม่ใช่ของตรงรุ่นด้วยนะครับน้าหนวด modify ขึ้นมานะครับอาจจะต้อง มีวิธีการใส่ของมันนิดนึงนะครับเดี๋ยวน้าหนวดขอใส่ก่อนนะแป๊บนึงนะ ปั๊บจะพยายามทำให้ดีที่สุด ไม่ให้เกิดปัญหากับอุปกรณ์นะครับ โอเควัยรุ่นโอ้โหใส่เรียบร้อยนะครับแต่ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็น ของเทียบด้วยอ่ะมันไม่ใช่ของแท้นะครับก็น้าหนวดเองก็พยายามทำให้มันดีที่สุดนะ <laughs> ก็มันได้ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ อ่ะวัยรุ่นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับฝาปรับหน่วงแม่เหล็กของ อาบูกาเซีย Pro Max สี่ เนี่ยก็จะมีแม่เหล็กอยู่เนี่ยแค่นี้แหละห้าเม็ดแค่นี้เองนะครับคิดดูนะว่าห้าเม็ดนะแต่ว่าประสิทธิภาพมันแม่งโคตรเจ๋งอ่ะบอกตรงๆว่าอาบูเนี่ย หล่อด้วยนะหล่อแล้วก็น้าหนวดชอบด้วยชอบใช้งานมากด้วยมันครอบคลุมมากๆเลยเอามาดูขั้นตอนต่อไปนะมาดูด้านตัวฝาปรับคอน spool น้าหนวดรอบนี้น้าหนวดจะไม่ไม่ใช่รอบนี้ดิน้าหนวดจะไม่ถอดไอ้ตัวนี้ออกนะจะไม่ถอดอ่าแขนหมุนออกนะครับเพราะว่า กลัวประกอบไม่ได้ เอาถอดมันออกก่อนนะถอดฝาปรับหน่วงออกนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีวิธีถอดของมันนั่นแหละนะครับน้าหนวดก็เคยทดลองดูแล้วนะครับระดับหนึ่งนะครับเอาใจเย็นๆนะตรงนี้นะมีอุปกรณ์หลายอย่างนะมันมีตัวกรีดเสียงด้วยนะเออมีแผ่นกรีดเสียงแล้วก็มีตัวนี้นะครับตัวที่ทำให้เกิดเสียงแกรกๆเมื่อกี้แหละนะครับอ่ะวางไว้ให้ดีนะครับวัยรุ่นนะครับระวังหายนะ แล้วก็เอาอีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนเดิมนะครับไอ้ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้คือของแท้แล้วนะอย่าให้หายนะตัวนี้นะเออบอกอีกทีนะแต่ตัวนี้ของแท้เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับโอ้โหดีดอีกแล้วเนี่ยวันนั้นนะมันดีดแบบเนี้ยแหละดีดจนหายเลยนะครับของแท้มันจะบางหน่อยนะครับบางแล้วก็ให้ตัวดีนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะต้องไปหาสั่งซื้อมานั่นแหละของแท้นั่นแหละนะครับเนี่ยตัวเนี้ยบางและให้ตัวดีอ่ะไปแล้วคราวนี้ถามว่าเอาออกยังไงนะครับไม่ยากเลยครับใช้ตัว spool เดิมของมันนี่แหละดันออกมาเลยนะครับเนี่ยก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ดันมันออกมา เดี๋ยวมันก็หลุดออกมานี่แน่หลุดออกมาแล้วนะครับด้านนี้นะครับเอาเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะครับ ตัวด้านฝาปรับคอน spool นี่แหละนะครับ diameter เท่าไหร่นะครับตัวลูกปืนนะครับ diameter นอกนะครับสิบมิลลิเมตรเอาเฮ้ยโฟกัสดิวะเออสิบมิลลิเมตรนะครับ diameter ในนะครับ diameter ในเท่าไหร่นะครับ diameter ในสามมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความหนาความหนาเท่าไหร่นะครับความหนาอยู่ที่ สี่มิลลิเมตรนั่นเองนะครับฉะนั้น ก็อธิบายง่ายๆก็คือว่าแบริ่งของตัว ด้านปรับคอน spool เนี่ยมันก็จะเท่ากับตัวแบริ่งของด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนั่นเองนะนะอ้าวฉะนั้นมาดูนะครับตัวนี้นะครับตัว ลูกปืนแต่งซิ่งนะครับเอา สิบมิลลิเมตรเห็นไหมครับอ่าต่อไปรูในนะครับรูในเท่าไหร่ รูใน สามมิลลิเมตรครับผมแล้วก็ ความหนานะครับความหนาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สี่มิลลิเมตรนั่นเองอ่าเอาใส่เข้าไปนะครับประกอบเข้าไปเลยนะครับก็เนี่ยหย่อนมันเข้าไปตามรูนี่แหละนะครับ ฟุ๊บน่าเข้าไปเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ใส่ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกตัวนี้นะ <laughs> น้าหนวดโคตรกลัวเลยนั่งใส่แบบ คือต้องใจเย็นๆต้องนิ่งๆนะอ่ะเดี๋ยวน้าหนวดขอเวลาใส่ก่อนแล้วกันนะครับวัยรุ่นเพื่อความชัวร์นะ อ่ะนะใส่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้นะครับไอตัวสปริงล็อกมันตัวนี้นะโอ้โหโคตรแสบเลยนะ ระวังมันหายนะครับอ่าเอาต่อไปนะก็ใส่แผ่นกรีดเสียง ข้างบนนะครับมันจะมีสลักอยู่เห็นไหมครับเป็นเดือยอยู่นะครับตรงกับเดือยตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะให้มันตรงเดือยนะ เดี๋ยวนะแม่งก็ใส่ไม่ใช่ง่ายนะของพวกนี้ อันเล็กด้วยโอ้โหแล้วน้าหนวดก็ไม่ได้ถอดไอ้นี่ออกด้วย ไอ้แขนหมุนนะครับเอาเดี๋ยวน้าหนวดขอใส่ก่อนแล้วกันนะครับ อ้าววัยรุ่นประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้าไปแล้วได้ยินไหมแกแกตัวกรีดเสียงทำงานแล้วนะครับ อ่าเพราะว่าตัวปรับคอน spool ของ อาบู อ่า Pro Max สี่ ก็จะมีตัวเสียงด้วย อ่าได้ยินไหมอ่ะโอเค ขั้นตอนต่อไปนี่ประกอบ spool เข้าไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนี่ จัดไปโอ้โหลงตัวเป๊ะๆเลย โคตรซิ่งอ่ะนะโคตรซิ่งอ่ะบอกเลย หลังจากนั้นประกอบ ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กเข้าไป นี่ นะ ดึงอย่าลืมนะ หมุนลงไป โอ้โห โคตรโคตรซิ่งอ่ะ เดี๋ยวนะเอาปรับแบบ เดี๋ยวลองปรับดูก่อนนะ เอาแค่เออหลวมๆพอนะครับ แล้วก็ตรงหน่วงแม่เหล็กก็ไปที่เบาที่สุดนะครับเอาลองดูสิหมุนก่อนโอ้โหเดี๋ยวนะแค่แค่กดก็ไปแล้วดูนะ เอาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแค่กดก็ไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โห สุดจริงสุดจริง อ่ะลองหมุนกันดิ เฮ้ย นี่แค่นิ้วหมุนนะ โอ้โห ไหลขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวน้าหนวดต้องหาอุปกรณ์ก่อนเพื่อให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับเดี๋ยวแปะเทปกาวหน่อยนะครับให้ดูรอบหมุนของมันว่ารอบหมุนมันไปลักษณะแบบไหนนะครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างน่าประทับใจหรือเปล่านะครับเอานี่น้าหนวดแปะเข้าไปอย่างนี้นะวัยรุ่นนะ เพราะจริงๆแล้วเราต้องใส่สายนะมันถึงจะเห็นภาพเนาะว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวนะเอาดู นี่ อันนี้แบบนิ้วหมุนเฉยๆนะเอาต่อไปลองมาลองดูนะครับอ่ะ spool คอนเหมือนกันนะครับลองดูดิแต่งซิ่งรอบนี้เป็นไงบ้างนะครับ ไป โคตรลื่นนะ นี่ไม่ได้ใส่สายนะถ้าใส่สายไปนี่มันแบบมันจะมีแรงหน่วงอะไรที่มากกว่านี้อีกนะ โอ้โหเดี๋ยวนะ อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ แล้วก็มีเสียงแบบแซดๆอ่ะแบบเฮ้ยมันเหมือนว่าถ้าเป็นรถกระบะแต่งซิ่งเนี่ยมันจะเป็นเสียงแซดอะนะแต่นี่เป็นลอกนะลอกแต่งแซดนะ โอ้โหเฮ้ยเจ๋งว่ะ เดี๋ยวต้องโหลดสายใส่เข้าไปแต่งซิ่งแล้วเดี๋ยวสงกรานต์นี้กลับบ้านที่ระยองแม่งต้องเอาไปลองสักหน่อยโอ้โห เฮ้ยเจ๋งจริงเจ๋งจริง โมดิฟายชุดนี้แม่งสุดยอดจริงว่ะ โอ้โหลื่นลื่นจริงลื่นจริงลื่นจริงนะครับ ตอนแรกกะว่าจะซื้อไอ้ลูกปืนซาดิสนะครับของนาเว่นแต่ว่าโอ้โหงบประมาณไม่ถึงว่ามันค่อนข้างแพงอ่ะ ตัวมันเม็ดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แต่ก็เลยมาเห็นของเนี่ย ไอ้ราชาฟิชชิ่งนะครับของราชาฟิชชิ่งมันเม็ดละ อ่าลูกปืนเม็ดละเก้าสิบห้าบาทเออแต่น้าหนวดเดานะน่าจะเหมือนกันอ่ะเออเพราะว่ามันน่าจะโรงงานเดียวกันนะครับแล้วก็แล้วแต่แบรนด์นะครับใครทำตลาดดีกว่ากันเอาลองฟังอีกทีนึง อย่างที่น้าหนวดวิจารณ์มันคือความคิดเห็นส่วนตัวนะอย่าไปอย่าไปดราม่านะครับเพราะว่ามีงบเท่านี้ก็แต่งเท่านี้แหละนะครับก็ spool หนึ่งลูกแล้วก็อ่าแบริ่งอีก อ่าสามเม็ดสามตลับนะครับโหแต่แค่นี้ก็แบบ น่าจะสุดยอดแล้วอะเนี่ยดูดิ ไหลอย่างนี้อ่ะไหลอย่างนี้อ่ะ แบริ่งอ่ะ โห ไหลอย่างลื่นอ่ะนะ อ่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวน้าหนวดทำให้ดูนะคือน้าหนวดจะลองเอา spool ตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่อ่าออกไปเลยนะครับ นี่ออกก่อนนะแล้วก็เราลองใส่ตัวนี้ดูซิแต่ว่าแบริ่งแค่สองเม็ดนะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนต้นคลิปเราได้เห็นแล้วเนาะว่ามันเป็นยังไงตอนนี้แบริ่งแค่สองเม็ดนะครับ อ่าแบริ่งไอไอลูกปืนแต่งซิ่งสองเม็ดนะหัวท้ายนะครับเราลองดูซิมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูซิว่าแม่งจะ ซิ่งไหมสุดยอดไหมนะครับอ่าลองดูแบบนี้ก่อนนะครับ โอ้แค่นี้ก็ซิ่งแล้วว่า นะ นี่นะเอาดูซิก็แก๊กก็แก๊กนะเอาดูเหมือนกันนะลองดูเมื่อต้นคลิปดูแล้วนะอันนี้ อ่าท้ายคลิปกรอบเสร็จแล้วลองดูกับ spool เดิมที่ไม่ได้เปลี่ยนแบริ่งที่ spool ด้วยนะ โห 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 ลื่นอย่างลื่นนะ นี่ไม่ได้เปลี่ยนแบริ่งที่ตัว spool นะ โอ้เฮ้ยลื่นว่ะลื่นว่ะลื่นว่ะ เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องนะเออและตัวนี้นะถ้าถูกอัพเป็นแบริ่งที่ตัว spool ด้วยนะโหถือว่ามี spool ใช้สองตัวเลยอ่ะเออถือว่าแจ่มเลยนะ นี่ spool ซิ่งเป็นไงใส่ไปแล้วนะครับ โมเต็มโมเต็มสไตล์หนวดนะต้องบอกก่อนโมเต็มสไตล์หนวดเดี๋ยวเอาถอดยังไงวะเออเอาไปก่อนเอาไป ใส่เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปโหลดสายนะครับโอ้โหเดี๋ยวน้าหนวดต้องน้าหนวดจะเอาชุดนี้แหละนะครับไปใช้ที่ระยองนะครับช่วงสงกรานต์นี้นะครับ อ่ะดูอีกทีนึงนะครับ โคตรลื่นนะ โอ้โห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 พอพอพอ อือหือ เฮ้ยลื่นไหลจริงแล้วก็ได้เสียงแซดแซดด้วยนะครับ เสียงแซดด้วยนะ สุดยอดอะวัยรุ่น โอ้โห นะ เอาพอแล้ว พอแค่นี้แหละนะครับ สรุปนะ นี่นะครับ แต่งซิ่งสไตล์น้าหนวดนะ อ่าบอกก่อนนะครับ แต่งซิ่งสไตล์น้าหนวด มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ อ่าเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนึงนะ ก็จะมีลูกปืนนะครับ ลูกปืน สามเม็ดใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ อ่าเป็นลูกปืนแบริ่งนะครับที่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ spool แต่งซิ่งตัวนี้นะครับที่ใส่เข้าไปนะครับ ลูกปืนจากค่ายนี้นะนี่ ราชาฟิชชิ่งนะฝากไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ แต่ซื้ออันไหนมาก็บอกอันนั้นแหละนะครับ ตามจริง เพราะเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ถามอีกในกรณีที่เขาอยากจะซื้อตามนะครับ นี่ราชาฟิชชิ่งนะครับ ซื้อจากร้านนี้มา แล้วก็ตัวนี้ไม่รู้ซื้อจากร้านไหนไม่รู้ แต่น้าหนวดบอกว่าจำเป็นต้องมีนะ อย่าไปใช้ครีมบีบเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ แล้วก็หลักการวิธีการใช้เดี๋ยวน้าหนวดจะมาทำคลิปย่อยให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วเบื้องต้นนะครับ ระดับหนึ่งในการใช้งานนะครับ บางคนชอบใช้ด้านนี้ไปแทงทีเดียวเลยนะครับ มีโอกาสหัก มีโอกาสบินได้นะครับ งอได้นะครับ คือเดี๋ยวจะทำแยกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ ฝากไว้ด้วยวัยรุ่นนะครับ โมเต็มนะครับ ฉบับน้าหนวดนะครับ ก็ มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ modify รอบนี้นะครับ ก็เป็น modify สไตล์น้าหนวดนั่นเองนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดข้อมูลไหนที่ผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ต้องไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน